เราจะใส่สเปรย์น้ำมันเข้าไปนะคะ รอให้ร้อนก่อนนะคะ วันนี้แล้วก็ใส่กุ้งกับหอยเชลล์เข้าไปค่ะ ใส่หอยเชลล์ดีกว่า ใส่กุ้งกับหอยเชลล์ไปเลยค่ะ ใส่หอมที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ผัดเลยนะคะ พอใส่หอมเสร็จใส่ข่าเข้าไปเลยนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ พอผัดใส่ข่าเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่มักกะโรนีเข้าไปนะคะ ใส่มะเขือเทศเข้าไปค่ะ เยอะๆเลยนะคะ คนได้ชอบค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ แม่เชื่อค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ คนให้เข้ากันจนทุกอย่างนอนนะคะ นี่ค่ะ ใส่ซอสไปสองรอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ คลุกกันค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ มักกะโรนีกับกุ้งของจันเจ้าค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ หอมมากเลยค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ